สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะคลิปแรกของวันนี้เราจะมาสรุปรายงานผลการฝึกซ้อมนะครับรอบ FP1 สำหรับ MotoGP ผมไม่อยากจะรอนะครับ เพราะว่าในขณะที่กำลังรายงานผลการซ้อมอยู่ตอนนี้ โมโต ทู ก็ลงสนามพอดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวรุ่น โมโต ทู moto ทรี นั้นผมจะแปะตารางเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวจะช้าเกินไปเดี๋ยวจะรีบมาวิเคราะห์ MotoGP กันก่อนนะฮะ ช่องทางการรับชมนะครับในวันนี้มี สอง ช่องทางครับ บี ที Sport สอง นะฮะแล้วก็ไปที่ Sport ที วี หนึ่ง ย้ำนะครับ บี ที Sport สอง แล้วก็ Sport ที วี หนึ่ง เน็ตใครเร็วเน็ตใครแรงก็คงจะได้ดูแบบไม่สะดุดนะฮะคงแล้วแต่นะครับคงจะแบบว่า สำหรับผมนี่ดูก็ไม่มีปัญหาแต่บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมลิงก์นั้นลิงก์นี้มีปัญหานะฮะอันนั้นใช้ความสามารถเฉพาะตัวเอาแล้วกันนะครับ การฝึกซ้อมรอบที่สองจะเริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะฮะจะเป็น FP สอง อันนี้ FP สอง จะมีผลนะครับในการ จัดลำดับนะครับเวลาแต่ในรอบ FP หนึ่ง เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะเพราะว่า ก็ทุกคนเข้าไปเรียนรู้เก็บข้อมูลกันซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะสภาพดินฟ้าอากาศตามที่คุยกันไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจนะครับไม่มีฝนไม่มีอะไรนะฮะแม้ว่าจะมีเมฆหนาอยู่พอสมควรแต่ อุณหภูมิอากาศทั่วไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาครับอุณหภูมิพื้นแทร็กอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาส่วนความเร็วลมนั้นอยู่ที่ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เราได้เห็นนะครับว่า setting ยางนั้นก็ส่วนมากจะเป็น soft medium ซะส่วนใหญ่แล้วก็ medium medium นะฮะแต่เขาจะแบ่งกันบางคนก็เลือกที่จะเอา soft medium ไปคือส่วนใหญ่เนี่ยสูบ V นะครับดูคาติอาร์พิเลีย เค ที เอ็ม Honda เนี่ย ส่วนมากในในช่วงแรกนะครับครึ่งแรกประมาณสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีแรกเนี่ยจะเอา medium medium ลงไปนะฮะ แล้วก็ในส่วนของทางสูบเรียงอย่าง Yamaha อย่างนี้จะเริ่มต้นด้วยนะครับ soft medium นะฮะก่อนที่ประมาณสัก สิบห้า นาทีสุดท้ายก็จะเอายาง medium medium ลงไปกดเวลากันนะครับทุกคน เราได้เห็นนะครับว่าในการฝึกซ้อมวันนี้นั้น Yamaha ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับฟาบิโอ ควาตาราโรนั้นลงซ้อมในสอง run นะครับ run แรกเอายาง medium เอายาง soft medium ไปกดเวลานะฮะในขณะที่สูบ V นั้นมาด้วย medium medium นะครับ แฟบเองก็กดเวลาขึ้นมาในหัวแถวได้ตลอดนะฮะ ในส่วนของรอบที่สองนั้นแฟบเอายาง medium medium ลงไปกดก็ยังคงกดเวลาอยู่ในหัวแถวนั่นก็เรียกว่าบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่าใส่ใจในเรื่องของข้อมูลจริงๆเพราะว่าจะพลาดพลั้งไม่ได้ยามาฮ่าเจอดูคาติตีตื้นขึ้นมาเรียกว่าน่ากลัวนะฮะเปโก้ฟานเจโกบัญญาย่านั้นทุกคนทราบกันดีใช่ไหมครับว่านี่คือ home race ของเขาแล้วก็ดูคาติเองก็เรียกว่า ยกให้เป็นเต็งหนึ่งเลยนะฮะมากันทั้งแปดคนแปดคันเลยทีเดียวเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นมาทั้งหมดไม่ได้ขึ้นมาครบทุกคนเนี่ยแต่แน่นอนนะครับเรื่องของการกันการบล็อกเรื่องของ team order เนี่ยมันเลยเป็นภัยคุกคามกับยามาฮ่าก็เลยทำให้ยามาฮ่าเองพยายามที่จะเรียกว่าเก็บข้อมูลแล้วก็กดเวลาตั้งแต่รอบแรกนะครับเพื่อที่จะให้มันออกมาดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์นะครับแบบรวมๆในในทุกค่ายกันนะก่อนเดี๋ยวจะไล่รายชื่อให้ดูนะครับว่าวันนี้ ยี่สิบห้า คนเนี่ยมากันลำดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับวันนี้มีนักแข่งนะครับนักแข่งหน้าใหม่นะครับก็คือวาตานาเบ้นะฮะนักแข่งหมายเลขเก้าสิบสองซึ่งเป็นมวยแทนลงมาแทนจวนเมียครับจวนเมียนั้นเราได้เห็นเขาล้ม high side ในออสเตรียนะครับเมื่อสนามที่แล้วเนี่ยก็ถือว่ายังคงเจ็บเท้าอยู่นะครับไม่สามารถที่จะเรียกความฟิตได้ทันก็เลยทำให้ทีมซูซูกินั้นก็เรียกตัววาตานาเบ้นะครับนักแข่งญี่ปุ่นหมายเลขเก้าสิบสองเนี่ยมาลงแทน แล้วก็นักแข่งหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับมิเคเลเพียโรนะฮะอันนี้ก็คือเป็น test rider ของทางดูคาติวันนี้ก็มียี่สิบห้าคนนะครับอาจจะเยอะกว่าเดิมเป็นพิเศษหน่อย คนที่เร็วที่สุดในวันนี้ FP1 นะครับฟาบิโอควาตาราโรนะครับซัดไปทั้งหมดยี่สิบสามรอบนะครับหนึ่งนาทีสามสิบสองจุดสามหนึ่งสามนะครับยังไม่ใช่ All New Record นะครับ อันดับที่สองแจ็คมิลเลอร์หมายเลขสี่สิบสามของดูคาติ อันดับที่สามมิเคเลเพียโรอันดับที่สี่อาเลสเอสปาการโรอันดับที่ห้ามาร์คริวินยาเลสอันดับที่หกเปโกบัญญายา อันดับที่เจ็ด เอเนบาสจินินีอันดับที่แปดอาเร็กซ์ลินส์อันดับที่เก้าลูก้ามารินีอันดับที่สิบโยฮันซาโกอันดับที่สิบเอ็ดปอยสปาการโรอันดับที่สิบสองแบรดบินเดอร์อันดับที่สิบสามมาโกเบเชกี้อันดับที่สิบสี่อเล็กซ์มาเกสอันดับที่สิบห้าทากากินาคากามิอันดับที่สิบหกอังเดียโดวิโซโซ อันดับที่สิบเจ็ดมอร์บิเดลี่อันดับที่สิบแปดโอลิเวล่าอันดับที่สิบเก้าราอูเฟอร์นันเดสอันดับที่ยี่สิบฮอเฮมาตินอันดับที่ยี่สิบเอ็ดสเตฟานบาเดอร์อันดับที่ยี่สิบสองฟาบิโอดิจานาโตนิโออันดับที่ยี่สิบสามรอยมี่การ์ดเนอร์อันดับที่ยี่สิบสี่ดารินบินเดอร์และปิดท้ายนะครับอันดับที่ยี่สิบห้าวาตานาเบ้นะครับมวยแทนของซูซูกินะฮะ ถ้าดูตามรายชื่อทุกคนจะได้เห็นว่าแฟบนั้นฝ่าดงสูบ V นะครับโผล่ขึ้นมา นอกจากแฟบแล้วนะครับเราจะเห็นสูบเรียงอีกคนหนึ่งก็คือในอันดับที่แปดอาเร็กลินส์นะครับอ่านะฮะเพื่อนร่วมทีมของแฟบไปอยู่ที่ไหนนะครับฟรังโกโมเบเดลี่อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด กันเลยทีเดียว นอกนั้นก็คือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย เป็นเหล่าสูบเรียงอ่าเป็นเหล่าสูบวีเลยนะครับอ่าแจ็คมิลเลอร์เพียโรนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่ สี่ ห้า วันนี้นะครับก็ สอง อาร์ พี เลียนะครับมาเกาะกลุ่มกันนะครับอันดับสี่อันดับที่ห้า หลังจากนั้นหลังรินไปนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดนี่ก็เรียกว่าเป็นสูบ V ล้วนๆกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคน ดีที่สุดของสูบเรียงนะครับยามาฮ่าของแฟบในอันดับที่หนึ่งแล้วก็อันดับที่แปดโดยรินอันดับที่สิบเจ็ดโดยมอร์บิเดลลี่แล้วก็อันดับที่ยี่สิบห้าสุดท้ายโดยวาตานาเบะ ดีที่สุดของสูบ V ในวันนี้แจ็คมิลเลอร์นะครับของดูคาตินะครับดีที่สุดของอาร์พิเลียก็คือ อาร์ เอส เอส ปาโกโลหมายเลขสี่สิบเอ็ดเนี่ยมาคันที่สี่นะฮะ ดีที่สุดของทาง เค ที เอ็ม ก็คือแบรดบินเดอร์ในอันดับที่สิบสองดีที่สุดของ Honda วันนี้โปเอสปาการโรอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็น้องใหม่วันนี้คนที่ดีที่สุดกลายเป็นมาโก้เบเชกี้นะครับอันดับที่ สิบสามนะครับอ่านะฮะน้องใหม่วันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์แบบรวบรัดตัดตอนไปทีละทีมนะครับเราจะได้เห็นว่าแฟบนั้นวิ่งแบบ long run ยาวๆนะครับแต่ก็มีการเกิน track limit ไปเวลาเรียกว่าโดน cancel ไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน แฟบนั้นซัดด้วยสอง run นะครับอ่าสอง run เข้าไป run แรกก็คือ soft medi soft medium run ที่สองก็คือ medium medium ทุกคนจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าเวลาของแฟบนั้นไม่ว่าจะมาด้วย setting ยางทั้งสองรูปแบบเนี่ยมักจะเร็วกว่าคนอื่นประมาณจุดสามนะครับ ศูนย์จุดสาม อันนี้ผมไม่ได้เอารอบที่เร็วที่สุดของเขามาวัดไม่ได้เอารอบที่เร็วที่สุดของแต่ละคนมาวัดนะครับแต่อันนี้ผมจ้องเลยนะครับผมพยายามที่จะเก็บข้อมูลทุกคนเนี่ยว่า ใครกดเวลามาได้เท่าไหร่ดังนั้นเราได้เห็นว่าแฟบนั้นเร็วกว่าไม่ว่าเวลามันจะออกมายังไงในในแต่ละรอบเนี่ยแฟบจะเร็วกว่าคนอื่นอยู่ประมาณจุดสามวินาทีบางรอบก็จุดสี่จุดห้าเลยก็มีอันนี้วัดจาก top เจ็ด top แปดนะครับที่ดูเนี่ย นั่นก็เลยบ่งบอกนะครับว่า มีความแข็งแกร่งอย่างชัดเจนเลยในวันนี้นะฮะแต่ย้ำนะครับว่ารอบนี้ไม่ใช่รอบที่จะเอาไปตัดสินเวลาเข้า คิว สอง กันนะฮะยังคงเหลือในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาทีตามเวลาในบ้านเราเนี่ยอันนี้ FP สอง เนี่ยเขาจะมาวัดกันเนื้อๆอีกทีหนึ่งครับว่าใครจะเข้าแต่ถ้ามองว่าใครแข็งแกร่งในวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าแฟบแข็งแกร่งกว่าคนอื่นอย่างโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ในขณะที่แจ็คมิลเลอร์นั้นก็มาด้วย long run แบบยาวๆเหมือนกันนะครับอ่านะครับแล้วก็เรียกว่าช้ากว่าแฟบอยู่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเลยทีเดียว ทุกคนลองเอาไปเปรียบเทียบนะครับในในสนามอื่นๆเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเวลามันค่อนข้างที่จะเบียดกันมาผมก็ประหลาดใจนะครับว่าเวลาทำไมยามาฮ่าถึงถึงกดแบบตัดไม้ข่มนามกันเหลือเกินนะฮะมีอะไรในยะสำคัญอะไรยังไงซ่อนอยู่หรือเปล่าปกติเวลามันไม่น่าจะขาดกันไปขนาดนี้นะครับมันน่าจะเข้ามาคู่คี่สูสีดังนั้นรอดูนะครับว่า แต่ละค่ายแต่ละทีมนั้นเห็นศักยภาพของแฟบเห็นศักยภาพของยามาฮ่าและผมเชื่อว่าพวกเขาไม่อยู่เฉยๆแน่ๆครับหรืออาจจะมีบางคนที่ยังวิ่งเก็บข้อมูลกันอยู่เลยทำให้เวลาของแฟบอาจจะโดดเด่นขึ้นมาเราอาจจะคิดในมุมนี้ก็เป็นได้นะฮะเวลาก็เลยทำให้แจ็คนั้นตามอยู่ ศูนย์จุดสอง นะครับเพียโรตามอยู่ ศูนย์จุดสาม นะฮะแล้วก็เอสปาการโรของอาร์พิเลียตามอยู่ ศูนย์จุดสาม แก่ๆนะครับไล่เลียงกันลงมา วันนี้สามสิบสอง หนึ่งนาทีสามสิบสองนี่มันจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับไล่จากแฟบมาสิ้นสุดที่อันดับที่สิบโยฮันซาโกมีแค่สิบคันนะฮะปกตินั้นส่วนมากจะมีกันประมาณสิบห้าคันขึ้นนะฮะเอ๊ะแต่รอบนี้ทำไม มาถึงมาแค่สิบคันเองนะครับมีอะไรที่ให้ สงสัยกันอยู่พอสมควรแต่รู้สึกว่าเหมือนจะมีแค่การหลุดออกไปนะถ้าผมจำไม่ผิดไม่น่าจะมีใครที่แบบว่าล้มหรือว่ามีอยู่ผมผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะฮะ หรือว่าพลาดพลาดไป <laughs> ถ้าพลาดไปขออภัยนะครับแต่สรุปก็คือจะล้มไม่ล้มยังไงวันนี้ก็เป็นไปด้วยความแบบ clean clean นะ clean set จริงๆในวันนี้นะฮะถ้าจะไม่ไปจัดหนักจัดเต็มกันกว่านี้ในรอบ FP สอง ละอาจจะมีเหตุแต่แต่ในตอนนี้ก็คือไม่มีเหตุนะครับทุกคนเนาะ ในในสนามนี้เราได้เห็นการรีวิวสนามตั้งแต่คลิปเมื่อคืนนี้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นสนามที่มีโค้งเยอะมากนะครับกับความยาวสนามแค่ สี่จุดสอง กิโลเนี่ยมีโค้งตั้ง สิบหก โค้งนะครับก็คือซ้าย หก ขวา สิบ แล้วก็มีทางตรงแค่ ห้าร้อยสามสิบ เมตร ดังนั้น top speed เราจะได้เห็นว่าอาจจะยังไม่มีใครที่ทำลายนะครับถ้าถ้าดูตาม onboard เนี่ยแต่แต่ถ้าจะอยากจะไปดูจริงๆต้องไปดูสรุปนะครับผมยังไม่มีจังหวะได้เข้าไปดูสรุปใน Official หลักของทาง MotoGP เพราะว่า มีอยู่หลายครั้งนะครับที่ทาง MotoGP เขาบอกมาว่าจริงๆถ้าจะดูเวลาไม่ว่าจะเป็น fastest lap ไม่ว่าจะเป็น lap record อะไรต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่ง top speed สูงสุดเนี่ย ถ้าดูตามหน้าจอนะครับ onboard เนี่ยมันจะไม่ชัวร์มันจะไม่เป็นทางการว่าอย่างนั้น ถ้าอยากจะเป็นทางการจริงต้องรอให้เขาสรุปนะฮะแต่ถ้าดูตาม onboard เราจะได้เห็นว่ายังไม่มีใครที่เรียกว่าทำลายสถิติของยอนซาโก้ไปได้นะฮะรอบที่แฟบหลุดไปรู้สึกว่ากดมาสามร้อยแล้วเอารถไม่อยู่ฮะดีนะครับไม่ล้มไปแต่ก็แค่เกิน track limit นะฮะเกินเกิน track limit ไป ก็ top speed มันจะห่างกันอยู่ประมาณประมาณสี่ประมาณห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงระหว่างสูบเรียงกับสูบ V ครับ จะต่างกันอยู่ประมาณนี้ไม่เกินสี่ไม่เกินห้านะครับก็เลยถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่มันก็เลยทำให้คู่คี่สูสีกันอยู่พอสมควรนะฮะทุกคน วันนี้ home race นะครับแฟนๆของดูคาติก็เรียกว่า <coughs> เข้าไปชมการซ้อมก็อุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียวนะครับคิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้ในรอบบ่าย และดูพยากรณ์อากาศในล่วงหน้านะครับรู้สึกว่าอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นอยู่พอสมควรนะฮะ ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ setting อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเวลาต่อรอบเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นแบบนี้เนี่ยครับอาจจะมีอันดับที่สวิงนะครับอย่างคนที่อาจจะแบบว่าเซอร์ไพรส์นะครับอย่างเด็กถิ่นอย่างมิเกลเพียโรอันดับที่สามอย่างนี้กดเวลามานะครับแต่ถ้าใน FP สอง เขาจะเหนียวกว่านี้หรือเปล่าก็ต้องมาคอยดูนะฮะ ในขณะที่คนที่เรียกว่าระดับเก่าๆเนี่ยที่หลุดไปเนี่ยมีไหมไม่มีนะฮะไม่มีฮอเฮมาตินก็มักจะเป็นคนที่ทำเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในรอบการซ้อมอยู่แล้วแต่เขามักจะดีในช่วงของการ final นะครับใน คิว หนึ่ง คิว สอง นอกนั้นก็จะเป็นนักแข่งระดับ big name กันทั้งนั้นนะครับที่กดเวลากันมานะฮะทุกคนย้ำนะครับว่า FP หนึ่ง ยังไม่สามารถที่จะเอาเวลาไปอ้างอิงเพื่อที่จะเข้าไปในการ qualify ใน คิว สอง นะฮะทุกคนยังเหลือ FP สอง กันอยู่อย่างนั้นจะบอกว่าแฟบเองมาแรงขนาดนี้ก็คงจะเต็งจ๋าคงจะไม่ใช่นะครับคงคงจะยังไม่ได้ขนาดนั้นเราคงจะต้องเอ่อรอดูนะครับผมเชื่อนะครับว่าน่าจะมีคนที่เรียกว่าวิ่งเก็บข้อมูลกันอยู่แต่อาพิเลียเนี่ยวันนี้คนที่ทำเวลาได้ดีกลายเป็นมาริวินยาเลสนะครับที่ที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าอันดับที่ออกมาโดยรวมเนี่ยนะครับ ทางเอสปาการโรสี่หนึ่งอาจจะเฉือนมาแต่ถ้าเรามอง ทุกรอบการการฝึกซ้อมเนี่ยท็อปกันจะจะดีกว่าเอสปาการโรอย่างชัดเจนเลยนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามีปัญหาเรื่องการทด การ set up รถในสนามที่ผ่านมาเนี่ยแล้วมันก็เลยยังแก้ไขปัญหากันในที่นี่ยังไม่ได้ยังไงกันหรือเปล่าส่วนในทางดูคติเองก็ยังคง ยังคงประมาทไม่ได้นะครับเปโก้แม้ว่าจะมาในคันที่หกเนี่ยแต่ก็แน่นอนนะครับด้วยศักดิ์ศรีเด็กถิ่นด้วยศักดิ์ศรีของคนที่เชี่ยวชาญ layout สนามนี้เป็นที่สุดอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นดูคติมากันเรียกว่าใน top สิบกันเนี่ยนะครับเด็กถิ่นพาเหรดกันเข้ามามีแต่เพียงมาโกเบเชกี้เท่านั้นนะครับที่ อิตาลีนะครับที่ไม่หลุดมานอกนั้นอิตาลีก็โผล่ กันขึ้นมาหลาเลยทีเดียวกันนะครับก็ประมาทกันไม่ได้นะครับย้ำนะฮะทุกคนครับไปรับชมได้นะครับทางสปอร์ตทีวีหนึ่งแล้วก็ทาง บี ที Sport สองได้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับจริงๆถ้าใครมีเวลาไปตั้งแต่หก หกโมงเย็นกว่าๆเลยนะครับก็จะมีรอบ FP สอง ของทาง โมโต ทรี นะครับมาก่อนหน้านะฮะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวใครที่ถามหา โมโต ทู ผมไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะแปะตารางไว้ให้ดูนะครับแต่ตอนที่ผมรายงานรู้สึกว่าออกุสโต เฟอร์นันเดสนะครับหนึ่งในตัวเต็งเนี่ยพลาดล้มไปแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายนักนะครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้นะครับเสร็จสิ้นการฝึกซ้อม FP สอง เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันต่ออีกทีหนึ่งลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ